สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับปิมอีกแล้วนะคะ1วัน1คันนะคะ วันนี้ปิมจะพาไปดูรถอะไรตามปิมมาเลยค่ะ วันนี้นะคะปิมจะมาพาไปดูรถคันนี้กันเลยนะคะ Toyota AVANZA นะคะ ตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ สวยมากๆเลยเดี๋ยวปิมจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ตัวนี้ เครื่องนะคะ ดีมากๆเลยคันนี้ แอร์นี่ก็เย็นฉ่ำบอกเลยนะคะว่าภายในเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพามาดูข้างในกันอย่างลึกๆเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนี่สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ น่านั่งทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งหลังเลยนะคะนี่ แล้วตัวนี้นะคะเป็น7ที่นั่งนี่ คนข้างหลังก็นั่งสบายกว้างขวางนะคะ ไม่เบียดไม่แคบเลย พับเบาะไปได้ แค่พับเบาะนะคะ ก็เปิดข้ามไปนั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าข้างนี้นะคะ ขาที่นั่งเนี่ยก็คือมีพื้นที่กว้างไม่แคบไม่อึดอัดนะคะเดี๋ยวปิมจะขึ้นไปนั่งให้นั่งแล้วนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่กว่าพื้นที่ขาเนี่ยสามารถยืดได้นะคะ ไม่อึดอัดเลยเพราะว่าปิมเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนตัวเล็กอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็บอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ หรือว่าวัยรุ่นหรือว่าจะคนที่ไหนนะคะ ก็นั่งได้สบายมากแล้วก็เบาะเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ที่ปิมมานั่งตรงนี้นะคะ ตรงกลางของคนที่นั่งนะคะ ก็จะมีแอร์ส่วนตัวนะคะ สามารถปรับระดับความเย็นได้นะคะ บอกเลยว่านั่งหลังเนี่ยก็ไม่ต้องร้อนและไม่ต้องพึ่งหวังแอร์จากข้างหน้าเลยนะคะ บอกเลยว่าเย็นสบายแอร์3ตัวด้านหลังเลยค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเบามากๆเลยนะคะ ผ่อนอยู่แค่ 4 แบงค์เทาเท่านั้น ฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ออกรถ0 บาทเพราะฉะนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะรออะไรกันอยู่รถสวยแบบนี้นะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะทักมาเลยที่เพจ Rot Baan Khu Sang Khu Som นะคะปิมรออยู่นะคะ